สวัสดีครับ ผมการชยงมงคลมะไฟนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้การทำคลังสินค้ากับการขายของ คนที่ทำธุรกิจทั้งออนไลน์และออฟไลน์เนี่ย สะดวกและง่ายยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ก็จะเป็นแอปที่ชื่อว่า xselly นะครับ ดาวน์โหลดกันได้ที่ ถ้าใครเป็นฝั่ง iOS โหลดได้ที่ App Store ครับ ใคร Android โหลดได้ที่ Play Store ครับ พิมพ์เข้าไปเลยครับ xselly พิมพ์ไม่ติดนะครับ นี่ xselly จะเป็นสีส้มๆแบบนี้นะครับจะเขียนว่า Order Stock ตัวแทนนะครับ ใครที่โหลดแล้วยังไม่ได้โหลดกดติดตั้งได้เลยครับพอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เรามากดเปิดเข้ามา จะเห็นได้ว่า สามารถล็อกอินได้เลยนะครับ ถ้าใคร Apple ก็ล็อกอินทาง Apple ก็ได้ หรือว่าจะล็อกอิน จะแนะนำให้ล็อกอินแบบกับ Facebook ไปก่อนเลยนะครับอันนี้ล็อกอินผมล็อกอินกับ Facebook ครับกดไว้ที่ Facebook ครับ ระบบก็ให้ลงชื่อเข้าใช้นะครับ เปิด ดำเนินการต่อ โอเคครับ อันนี้ก็ได้ทำการ ลงสินค้าไปแล้วนะครับ สวนลัดดาวันนะครับ เริ่มต้นนะครับ ตรงนี้เราจะเปลี่ยนชื่อได้หมด นะครับ เรามาสร้างร้านกันเลยครับ สร้างร้านนะครับ โปรแกรมนี้ก็ใช้ง่ายง่ายมากเลยนะครับ อันนี้เราเพิ่มรูปสินค้านะครับ ที่เราต้องการลงไป ปึ๊บ นะครับ ปึ๊บ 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 เพิ่มลงไประบุว่าครีมอาบน้ำ ขนาด ละฮะ200 ml โอเค ต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่ครับ เราก็ใส่ไป ตรงนี้ก็ใส่ข้อมูลตามจริงเราไปเลยนะครับอันนี้ 100 น้ำหนัก200 ml เท่านี้นะครับ เราจะเพิ่มรูปก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะใช้รูปเดียวก็ได้ เสร็จแล้วให้เรากดบันทึกมุมขวาด้านบนเลยครับ รอดาวน์โหลดสักครู่ นี่ครับ จะเห็นสีเขียวเด้งขึ้นมาว่าสร้างร้านสำเร็จเสร็จสิ้นให้กดตัว back กลับเลย เห็นว่าเรามีรายการสินค้าแล้วครับ นี่นะครับ ทีนี้มาดูขั้นตอนต่อไปครับ เวลามีการสั่งซื้อเกิดขึ้น ให้เราทำยังไงนะครับ ให้เรามาเปิดที่ออเดอร์ สมมุติมีคนซื้อแล้ว เปิดที่ออเดอร์ครับ อันนี้ก็มีชื่อผู้จัดส่งเป็นชื่อเราเนาะ ตรงนี้นะครับ ให้ดูอย่างนี้ก่อน เราเลือกลูกค้าครับ สมมติมีจะซื้อออนไลน์แล้วสั่งมาปุ๊บ เขาพิมพ์มาในแชทปุ๊บ เรากรอกปุ๊บ กรอกชื่อที่อยู่ครับ สมมติเป็นคุณ KC นะครับ มาซื้อ KC เอาไป แล้วก็พิมพ์ที่อยู่ไปนะครับ พอพิมพ์ชื่อที่อยู่ของผู้ซื้อนะครับ ผู้ที่จะได้รับสินค้านะครับ แล้วกดตกลงได้เลยครับ นี่ครับ โอเคครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ มาเลือกดูตรงที่รูปแบบจัดส่งครับ เลื่อนลงมานิดนึงที่เป็นรูปรถนะครับ กดเลือก แล้วทีนี้เรามาดูกันว่า รูปแบบจัดส่งเนี่ยเราจัดส่งให้เขาแบบไหนครับ แฟลชไหมหรือว่า J&T อันนี้ก็มีค่อนข้างเยอะนะ จากที่ผมสัมผัสดูมีครบทุกแบรนด์นะครับ อันนี้เราก็อาจจะใช้ Kerry Express นะครับนี่แล้วก็กรอกค่าส่งที่จะคิดนะครับ สินค้าเรามีน้ำหนักไม่มากครับ ค่าส่งเริ่มต้น 30 บาทพอไหวอยู่ครับ เราก็ใส่ช่องทางการขายได้ครับ มาจากช่องทางไหนครับ Facebook Page นะครับ เลื่อนมาข้างล่างครับ กดยืนยันออเดอร์ ยืนยันสร้างออเดอร์ โอเค ต้องเลือกสินค้าครับ ตัวนี้ครับ มากดรายการสินค้าที่เลือกจะซื้อนะครับ อันนี้เราซื้อครีมอาบน้ำ1ชิ้นครับ โอเคย้อนกลับมา ตอนนี้ก็จะมีตรงนี้นะฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะมี สินค้าขึ้นมาแล้ว โดยตารางสินค้าตัวนี้จะบอกว่าเรายอดขายเท่าไหร่นะครับเราขาย100บาทนะครับเป็นกำไร50บาท ตรงนี้จะคำนวณออกมาให้หมดเลยแล้วก็ ราคาเน็ตทั้งหมด130บาทรวมส่งแล้วลูกค้าจะต้องจ่ายเท่านี้นะครับอันนี้หน้านี้ก็ รวมยอดให้เราเลยนะครับอันนี้ก็ช่วยประหยัดเวลานะฮะให้กับเรา โอเคเราเลื่อนดูซิตรวจทานดูสักนิดนึงครับว่ามีติดตรงไหนมั่งยืนยันการทำออเดอร์ครับ แล้วก็ยืนยันออเดอร์นะจะเด้งเขียวๆขึ้นมาตรงนี้นะครับ มาตรงนี้แล้วนะครับเรามากด ลูกค้าต้องชำระเงินตรงนี้ครับกดชำระเงินตรงนี้ครับ ให้ดูกันอีกครั้งนะครับ นี่เลื่อนลงมาจะเห็นชำระเงินจะสังเกตได้ว่าด้านบนเนี่ยจะมีออเดอร์ชำระเงินจัดส่งนะครับตัวนี้ยังไม่เป็นเขียว เรามาดูกันว่าลูกค้าชำระเงินจัดส่ง ส่งตัวนี้ครับ แล้วก็บวกครับลูกค้าชำระเงินทางไหนครับ เก็บปลายทางได้ครับแล้วก็ตัวนี้พร้อมเพย์หรือ อันนี้เราก็มีไว้นะครับ สมมุติเราตีเป็นเงินสดได้นะครับ สามารถถ้าเป็นโอนเงินสามารถใส่สลิปเงินโอนได้นะครับอันนี้ก็ช่วย บันทึกเก็บหลังบ้านไว้ให้เรานะครับยืนยันการชำระเงินครับเท่านี้เป็นอัน เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการสร้างออเดอร์นะครับ กดจัดส่งปุ๊บ น้ำ ยืนยัน ตรงนี้เขาจะให้เราใส่เลขพัสดุนะครับถ้าเรา มีเลขพัสดุแล้วก็สามารถใส่ได้นะครับหรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้นะครับอันนี้ ยืนยันนะครับ จะส่ง นี่เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับระบบก็จะช่วย บันทึกข้อมูลให้กับเรานะครับเรามาสามารถดูข้อมูลย้อนหลังได้สบายๆนะครับ เราสามารถดู รายงานผลลัพธ์ทางบัญชีเราได้ที่ไหนครับ มาที่ขวามือครับตรงอื่นๆนี้จะเห็นได้ว่ามีคำว่ารายงานอยู่ กดมาเลยนะครับ สามารถดูยอดขายประจำสัปวันได้นี่ยอดขายประจำวันวันนี้ได้เท่าไหร่นะครับ ยอดขายย้อนหลัง7วันอะไรอย่างนี้ได้หมดนะครับ แล้วก็ดูสินค้าคงคลังครับนี่ สินค้าคงคลัง รหัส SKU หมวดสินค้า สามารถดาวน์โหลดรายงานได้นะครับ หรือจะมาดูตรงนี้ก็ได้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อร้านตรงนี้ได้นะครับมาที่ตรงเฟืองก็จะเป็น ตั้งค่าทั่วไปนี่ช่องทางชำระเงินครับสามารถชำระเงินเพิ่มบวก สามารถ ใส่ชื่อได้เลือกเลขบัญชีธนาคารได้นี่ครับสามารถเลือกมีเกือบมีทุกธนาคารเลยนะครับเมื่อเลือกเสร็จก็กดบันทึกที่ขวามือด้านบนได้เลยครับ มาดูรายการสินค้าสิตัดไปอย่างหน้าตัดเรียบร้อยแล้วครับ นี่ เรียบร้อยเป็นอันเสร็จสิ้นครับวิธีการ